สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมวันนี้กับที่นี่ Toyota Sure Para Windsor by CarX ของเรานี่เองนะครับผม วันนี้มาคนเดียว โอ้โห บอกเลยว่า ฉายเดี่ยวฉายเดี่ยววันนี้นายไม่อยู่นะตัวเอกก็ไม่อยู่ ใครอยากได้ราคาตรงไหน มาแจ้งมา วันนี้มีให้เลือก สอง รุ่น สอง ยี่ห้ออ่าบอกเลยว่าสายประหยัดไม่ควรพลาดกับตระกูลไฮบริดนะครับผม นี่ก่อนที่จะไปชม สอง คันข้างบน มาดูกองทัพแคมรี่ของเราก่อนที่จอดอยู่ด้านล่างนี้นะครับ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มีให้เลือก ยี่สิบถึงสามสิบ คันเลยนะอ่าจาก แปดสิบ กว่าคัน ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับผมกับข้างบนอีกนิดหน่อยนะครับผม หรือว่าสายกระบงกระบะมาได้เลยนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี มีทั้ง สี่ ประตู มีทั้งแคปนะครับผม แล้วก็กระบะตอนเดียวนะครับผมนี่เลย มีให้เลือกอยากได้แบบไหน มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ กับที่นี่ Toyota Sure พาราวินเซอร์สาขาศรีนครินทร์พิกัดอยู่ตรงข้ามซอยศรีนครินทร์ยี่สิบสี่ นี่เองนะครับผม มาไม่ถูกโทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวบอกเส้นทางให้นะครับอ่ะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลามาเลยครับสองคันสองรุ่นสำหรับ
รถเข้าใหม่เหรอครับพี่เก่ง
ใช่เป็นรถเข้าใหม่ครับผม แล้วก็หนึ่งรุ่นเนี่ยเป็นรถที่หายากไม่ค่อยมีหลุดเข้ามาบ่อยด้วยนะอ่าอุบไปก่อนเป็นรุ่นไหน อุบไปก่อน ให้มาดูตัวจริงกันข้างบนดีกว่า ข้างบนโชว์รูมของเราดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ ออกรถกับ Toyota Sure พาราวินเซอร์ของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะ หรือว่าออกรถเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ รับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร ยังไม่พอมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับคุณลูกค้าอีก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมมีเบอร์เลขาส่วนตัวนะครับ คอยติดต่อประสานงานเรื่องรถเสียแบตหมดยางรั่วน้ำมันหมดเนี่ยสบายใจได้นะครับ เรามีผู้ช่วยให้กับคุณลูกค้านะครับผมอ่ะเนี่ยหรือว่าใครมองหาเวลไฟเอาพาดมาเจตี้นะครับผมมีหมดเลยนะครับอ่ามาเลยครับมาดูรถไฮไลท์ของเราวันนี้กันดีกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆกันเลยนะครับผมมาเริ่มจากคันไหนก่อนมีอยู่สองรุ่น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นตัว Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ E Hybrid ปี สองพันสิบหก เดี๋ยวเรามาดูตัว Nissan X-Trail กันก่อนดีกว่านะครับผมนี่เลยครับมาพร้อมกับ กระจังหน้าเนี่ยแบบสวยงามมากเลยนะอ่าเป็นโครเมียมตัดด้วยสีฟ้าออกแนวไฮบริดนะครับผมตัวนี้นี่ ด้านข้างด้านหน้าด้านล่างนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับตรงนี้ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับผม กระจกมองข้างนี่เลยไล่มาทีละอย่างเป็นตัวสีเทาดำนะผมตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะฮะล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นี่เลยครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะปี สองพันสิบหก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าจะตกใจเรื่องเข็มไมล์ รถคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูรอบๆคันกันก่อน เป็นระบบ keyless แล้วนะครับผมกุญแจนะครับผมตัวนี้ ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็เปิดรถได้แล้วนะครับผมด้านหลังมา พามาดูให้รอบๆกันไปเลยนะครับผม ฝากระโปรงท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม นะฮะนี่ เพียงปลายนิ้วสัมผัสคุณลูกค้านะครับไม่ต้องใช้แรงในการยกขึ้นนะตัวนี้เปิดอัตโนมัติให้เลยข้างหลังเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะครับใส่ของได้สบายเลยนะ นี่ นะครับเบาะ แถวที่สองเนี่ยสามารถพับได้นะครับอ่าจะพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบได้นะแล้วแต่ความ จะใช้งานอ่ะนี่อเนกประสงค์ ใส่ของยาวๆได้สบายเลยนะครับตัวนี้ นะครับซื้อของยาวๆใส่รถไม่ได้พับเบาะลงไปเลยนะครับนี่กว้างขวางมากๆอ่าตรงนี้มีอะไรเอ่ยเปิดดูหน่อย ตัวนี้จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับผมด้านล่างนะฮะ คันนี้เหมือนกับว่ายางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะครับผมตัวนี้ รถทุกคันนะครับผมของ Toyota Sure Para Windsor by CarX ของเรารับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรยังไม่พอ รับประกันว่ารถพวกนี้ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมเดิมทุกคันทุกจุดเลยนะหัวน็อตไม่เคยขยับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ที่เดิมทั้งหมดเลยนะ ดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างเข้ามาดูได้เลยนะครับผมแต่ถ้ามั่นใจโตโยต้าชัวร์พาราวินเซอร์สาขาศรีนครินทร์ไม่จำเป็นต้องจ้างช่างให้มาเสียตังค์นะอ่า ปิดอัตโนมัติเลยนะครับผมตัวนี้ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับผม ก่อนที่จะพาเข้าไปดูข้างใน เราพามาดูห้อง เครื่องยนต์กันสักนิดนึงนะครับ อ่ะนิสสันทำออกมาแค่รุ่นเดียวนะผมที่เป็นไฮบริดนะก็คือเป็นตัว X-Trail นี่แหละนะครับผมมีทั้ง อ่า ไฮบริดกับไม่ใช่ไฮบริดนะผมจะมีอยู่สองรุ่นนะครับถ้าเป็นตัวนิสสัน X-Trail นะครับนี่เลยสังเกต โลโก้นิสสันไฮบริดอยู่ข้างบนนี่เลยครับฝาครอบเครื่องนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีนะ ตะเข็บเดิมทุกอย่างหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับผมเบ้าชงเบ้าโช้คดูการสปาคาของเราแต่ละคันเนี่ยบอกเลยว่าที่โตต้าชัวร์พาราของเราเนี่ยเน้นเรื่องความสะอาดการสปาคาทุกชิ้นนะครับผมขนาดห้องเครื่องเนี่ยสังเกตดูได้เลยเดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูหน่อย เงาแวบทุกจุดน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนี่อันนี้คือการตรวจเช็คของเราเลยนะครับผมก่อนส่งมอบเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมอ่าเปลี่ยนกรองตรวจเช็คทุกอย่างสามสิบห้ารายการมีใบเอกสารยืนยันให้กับคุณลูกค้าครบถ้วนนะ นี่ อย่าเพิ่งปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวอ่ะปิดดีกว่า ปิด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  อ่าเรียบร้อย ไม่ต้องคุยเรื่องเงินออกรถบอกเลยว่าเครดิตดีคุณลูกค้าเหลือเงินกลับอีกอ่าบอกเลยว่า
สดเท่าไหร่
ซื้อสดคันนี้เอาไปเลย ห้าแสน สามหมื่นเก้าพันบาทรถปี สองพันสิบหก สองจุดศูนย์ อี Hybrid ป่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะครับ กุญแจเป็นระบบ keyless แล้วนะอ่าดูความใส่ใจของโตโยต้าชัวร์พาราวิเซอร์ของเราหุ้มเบาะพลาสติกนะครับนี่ นะฮะพวงมาลัยก็หุ้มให้หัวเกียร์ก็หุ้มเรียบร้อยทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ กุญแจ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท ติดแล้วนะครับผมตัวนี้นี่ดูเรือนไมล์ก่อนบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นโอ้โห มาเต็ม เข็มไมล์นะครับผมไม่ได้โกหกเลยนะไม่มีการกลับไมล์กรอไมล์เลยนะผมตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์เช็คประวัติได้เลยรถปี สองพันสิบหก ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดพันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะผมตัวนี้ นี่ครับความสะดวกสบายแอร์เป็นระบบ แอร์ออโต้ดิจิตอลนี่ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ อ่าพวงมาลัย multifunction ชอบภายในคันนี้มาก นี่
ใหม่มากเลย
ใช่เบาะเป็นเบาะ Air Four ด้วยนะครับผมตัวนี้ระบายความร้อนอ่านี่เลย เจาะ เป็นหนังแท้นะผมตัวนี้หนังแท้จากโรงงานเลยนะเจาะระบายความร้อนให้ด้วยนะผมตัวนี้บางรุ่นเนี่ยจะเป็นแบบหนังทึบๆเลยนะครับมันจะไม่ระบายความร้อนแต่ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับผม ป้ายแดงเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณล้านสอง นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณล้านสอง แต่พอมาเป็นรถยูทหรือรถมือสองเนี่ยโอ้คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะเพราะเข็มไมล์ใช้มาน้อยมากรถปี สองพันสิบหก
สองพันสิบหกขับห้าหมื่นเอง
ขับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้รถตอนนี้ปีอะไรปี สองพันยี่สิบสาม
ยี่สาม
กี่ปีแล้วเนี่ย เจ็ด เจ็ดปีได้ไหมเจ็ดอ่าเจ็ดปี
เจ็ดปี
คุณขับไปไหนมั่งหรือเปล่าเนี่ยเจ้าของเดิมผม
ปีละ ปีไม่ถึงหมื่น
เออคุณคุณไม่ไปไหนมั่งเลยเหรอ
ซื้อมาจอดไว้เฉยๆ
เออสายจอดชัดๆเลยนะเนี่ย บอกเลยว่าโอ้โหคุ้ม
แต่ สภาพใหม่มากนะพี่สองพันสิบหก
ใช่ครับ เนี่ยเบาะลงเบาะหลังยังโอ้โหไม่เยินไม่อะไรเลยนะครับผม แต่ชอบตรงที่ว่ามัน คอนโซลหน้าเขาทำดีไซน์ออกมาทำได้สวยเลยครับสีดำตัดเบจเลยนะภายในก็เป็นเบจ แต่สีเบจตรงเนี้ยถามว่ารักษาความสะอาดยากไหมไม่ยากนะผมตอนนี้มันมีโฟม ในการทำความสะอาดเบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดง่ายครับใช้โฟมฉีดๆไปเช็ดๆก็ออกหมดเลยนะครับผมเนี่ย แต่เนี่ยเราสปามาให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะ เนี่ย ขัดมาให้อย่างดีไม่มีแม้แต่กระทั่งรอยดำเลยนะอ่า ใครสนใจนะผมโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับเบอร์นี้มีไลน์อยู่นะครับผม add ไลน์ได้นะครับ อ่า จะดูตรงไหนไหมข้างหลัง อ่านั่งเนี่ยสบายเลยนะ ไม่อึดอัดนะผมข้างหลังเนี่ยกว้างนะผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ประมาณนี้เนี่ยขึ้นไปนั่งแล้วโอ้โห ยังเหลือเป็นคืบเลย เนี่ยความสูงไม่อึดอัดนะครับมันมันมันดูโปร่งนะครับผมตัวนี้ นี่ มีที่พักแขนให้นะครับผมถ้าไปกันสามคนก็พับขึ้นไปนั่งได้หมอนตัวนี้ดึงขึ้นได้นะครับ ดึงขึ้นได้นะครับผมปรับอ่าเป็นหมอนรองศีรษะนะครับผมตัวนี้ปรับขึ้นมาได้ หรือว่ามีลูกเล็กๆนะครับคาทรงคาซีทมีลูกแฝดก็คาซีทเกี่ยวได้เลยนะครับผมทั้งสองจุดสองฝั่งเลยนะครับผมตรงกลางนี้อาจจะเดี๋ยวกลัวเด็กมันจะตีกันนะสองคนพี่น้องเอานี้กั้นไว้ก่อน หรือว่าลูก
ข้างบนกว้างนะพี่
กว้างเนี่ย
เหลือเยอะเลย
นั่ง นั่งสบายเลยเหลือประมาณคืบหนึ่งอ่ะเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย
สบายกว้างมาก
จากศีรษะผมลงมานะครับผมแอร์หลังมีให้ นี่ โอ้เย็นฉ่ำเลย แอร์นี่แบบเย็นเย็นมากๆเลยนะครับผม ไฟ อ่านหนังสือมีให้ครบ บอกเลยว่าใครสนใจคันนี้มีแค่คันเดียวในโลก พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ศูนย์บริการของเราเนี่ยเปิดทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดนะครับคุณลูกค้ามาตอนไหนก็ได้ อ่า เราเริ่มอ่าเปิดทำการเนี่ยแปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งเลยนะคุณลูกค้าเลิกงานประมาณทุ่มหนึ่ง อยากจะเข้ามาลอง test drive เข้ามาเลยครับมีที่ test drive ให้คุณลูกค้าบอกเลยว่า ไม่ต้องห่วงเจ้าที่ของเรารอต้อนรับโห เซลล์ของเราเนี่ยมีมากกว่าสามสิบชีวิตเลยครับผมรออยู่ตอนนี้ รอขายรอขาย ระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็ Airbag เอ บี เอส Airbag ตัวนี้มีสี่ลูกนะครับข้างหน้าสองแล้วก็อยู่ที่ตรงเบาะ ฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งอีกสองลูกนะครับผมตัวนี้ โอ้โหใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆย้ำเลยว่าคุ้มจริงๆ นะครับไม่ต้องไปหารุ่นรุ่น นี้จากที่ไหนนะเพราะราคาเนี่ยคุณลูกค้า คุ้มสุดๆแล้วนะครับผม ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ ผ่อนยาวๆไปเลยนะแปดสิบสี่งวด ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับอ่าเข้ามาทดลองขับขี่ดูได้นี่ สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วไฟ แอล อี ดี เปิดติดอัตโนมัติให้เปิดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะ โอ้โหสีก็เป็นสีเทาดำนะครับผมสีหายากด้วยนะครับไม่ค่อยมีหลุดเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ อ่า LaneWatch มีโอเค เข้ามาทดลองขับขี่ดูได้นะครับนี่เรามีที่ test drive ให้นะครับนี่วนรอบโชว์รูมของเราได้เลยนะครับ อ่ะ มีรุ่นไหนอีกหนึ่งรุ่นนี่เลยขาดไม่ได้บอกเลยว่าเป็นสีหายากด้วย นานๆจะหลุดเข้ามาทีนึงนะคันนี้ หายไปหลายเดือนแล้วนะเพิ่งจะมีเข้ามานะ หายไปหลายเดือนแล้วเพิ่งจะมีหลุดเข้ามาเลยนะผมตัวนี้กับ
ตามหาเยอะมาก
ใช่รุ่นนี้คนตามเยอะมากเลยครับกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โหราคาป้ายแดงล้านสี่ล้านห้า ปียี่สิบเอ็ดลงมาสองปีเป็นตัวพรีเมียมนะผมตัวนี้เหลือ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนยาวๆแปดสิบสี่งวด หมื่นสี่ อ่ะหมื่นสี่ผ่อนแค่นี้เองนะครับผม ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าข้างหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะผมตัวนี้นี่สวยงามมากโอ้โห ไฟตรงนี้เวลาเปิดนะสะท้อนแสงเห็นสีเขียวๆข้างในไหมครับโอ้ยสวยงามจริงๆนะตัวนี้ ทำออกมาได้แจ่มมากๆเลยครับผมตัวนี้ นะฮะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมไหมนี่รมดำนะผมตัวนี้ไม่ใช่โครเมียมนะจะเป็นรมดำนะผม สังเกตโลโก้โตโยต้าเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับเป็นไฮบริดเนี่ยจะมีแถบสีฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ล้ออัลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมตัวนี้ใช่ไหมเอ่ยถ้าจำไม่ผิดนะนี่สิบแปดนิ้วนะผมโทษทีล้ออัลลอยขนาดสิบแปดนิ้วนะผมสอง สอง ห้า สอง สอง ห้า ห้า สิบ สิบแปดนะผมตัวนี้ อ่าอยากดูห้องโดยสารไหมหรือว่าให้ตากล้องแพนดูรอบๆคันไปก่อนนะครับอ่าแพนดูรอบๆคันไปก่อน นะนี่เลยครับกุญแจเป็น keyless เหมือนกันนะผมตัวนี้ นี่ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสตรงนี้ก็เปิดประตูรถได้แล้วสำหรับใครที่ชอบลืมกุญแจ ทำกุญแจหายบ่อยๆต้องเอากุญแจติดตัวไว้เวลาคุณลูกค้าจะเปิดรถเนี่ยแค่มาสัมผัสตรงนี้ก็เปิดได้แล้วนะครับผม อ่าใครสนใจรุ่นนี้มาทดลองขับขี่ดูได้นะครับผม Corolla Cross นะครับผม หนึ่งจุดแปด Premium ประตูหลังก็เป็นไฟฟ้านะผมตัวนี้ ปึ๊บใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับเป็นไฟฟ้าระบบไฟฟ้าเหมือนกันกับตัว Nissan X-Trail เมื่อกี้เลยนะครับ นี่เลยบอกเลยว่ารถไม่เคยทำสีหัวน็อตไม่เคยขยับ ไม่เคยออกไปไหนเลยนะครับผมคันนี้นะครับนี่ไม่เคยทำสีเลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ที่เดิมนะ ใครดูรถไม่เป็น เข้ามาดูได้เลยเดี๋ยวสอนดูก็ได้นะครับนี่เลยครับนี่ ตะเข็บตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับผมไม่มีขยับ มาตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับผม นะครับตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่ให้นะครับแต่จะมีอุปกรณ์ช่วยนะครับผมตัวนี้จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือให้ในกรณียางรั่วก็ใช้นี่ที่ปะยางฉุกเฉินนะครับผมมีให้ติดกับรถมาเลยนะครับ นะครับมีปั๊มลมให้นี่เสียบ ปั๊มลมเข้าไปนะ ข้างหลังก็ดูกว้างขวางนะครับผมนี่มีม่านกั้นให้ด้วย นะครับเผื่อลูกค้าใส่ของใส่อะไรปิดประตูข้างหลัง กลัวคนจะเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังกลัวโดนทุบรถนี่นะครับปิดตรงนี้ไว้ไม่มีใครเห็นแล้วนะฮะ ที่สำคัญมีกล้องบันทึกหลังให้ด้วย ติดมากับรถนะครับ ตัวนี้ ติดมากับรถเลยนะ จะมีกล้องบันทึก
อันนี้ติดมาจากศูนย์เลย
ใช่ ติดมาจากศูนย์เลยนะ ทั้งบันทึกหลังบันทึกหน้านะ ข้างหน้าก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม โอ้เบาะภายในนี่บอกเลยว่าสวยนะ สี
สวยมาก
สีแดงนะครับผมตัวนี้นะฮะจะเป็นสีแดงนะครับผม ดูเป็นเอกลักษณ์ดูสปอร์ตมากเลยนะครับ ไม่มาร์ฟเข้าให้เป็นไงล่ะ เบดบาย โอ้โห สีนี้เป็นสีที่ขายดีด้วยนะ เข้ามาหมดทุกครั้ง บอกว่าใครช้า ไม่มีอีกแล้วนะ ตอนนี้ Corolla Cross หายากนะครับ อ่าเดี๋ยวตากล้องแพนดูข้างหลังไหม ข้างหลังห้องโดยสารนี่ก็กว้างนะ กว้างขวางดีนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อยไหม มืดหรือเปล่า อ่า นี่ นะครับ เปิดให้หมด ตัวนี้รู้สึกว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับ Google Play ได้ อ่า Google Play ได้นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูหน้าจอกัน ปึ๊บ จะโหลดช้านิดนึง นี่ครับ โอ้โห ออปชั่นมาเต็มจริงๆเลยนะครับผมกับ Toyota Corolla Cross นะครับผมตัวนี้ อ่าตากล้องขึ้นมาสิครับ รออะไร ขึ้นมานั่งเลยนี่เบาะหนัง ตัวนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆกับตัว X-Trail เหมือนกันนะ สังเกตดู อ่า มีรูระบายอากาศเป็นตัว Airflow ให้นะครับ ทั้งด้านคนนั่งแล้วก็พนักพิงด้านหลังนะครับผมตัวนี้ นะฮะ อ่ะตากล้องขึ้นมานั่งครับ อยู่คนเดียวมันเหงาละ เอออยู่คนเดียวมันเหงาตากล้องขึ้นมานั่งด้วย นี่ อ่า มีไหมเอ่ย เดี๋ยวดู Google Play ก่อน เข้าหน้า Home อ่า นี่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  อันนี้อะไร Android Auto
นี่ไง Android Auto
เฮ้ย ไม่ใช่
เชื่อมได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย
ใช่ นี่อ่าอ๋อ นี่ Google Play เลยไปละ นี่
Apple CarPlay
Apple CarPlay อ่า
Android Auto ได้เลย
เชื่อมได้หมดทุกอย่างเลยนะผมตัวนี้ โอ้โห สวยงามจริงๆ มาเลยนะ ใครสนใจ
อันนี้มีโหมดไอ้นี้ด้วย
นี่ไง
ให้เราขับขี่
โหมด อี วี นะครับ ได้โหมด
ประหยัดประหยัดไปอีก
โหมดประหยัด ใช่ ประหยัดเข้าไปอีก
ไฮบริดประหยัดแล้ว
เป็นไฮบริดก็ประหยัดอยู่แล้ว โอ้โห มาเจอโหมดนี้ประหยัดไปอีกนะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังเลยนะผม เบาะทางที่ผมนั่งอยู่เนี่ย สามารถปรับได้ถึงแปดทิศทางเลยนะผมตัวนี้ ปรับได้ถึงแปดทิศทางเลยนะผม อ่า ระบบความปลอดภัย Airbag ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดลูกนะครับผมตัวนี้มีถึงเจ็ดลูกเลยนะ ระบบความปลอดภัยนี่ชัดเจนเลยนะผมตัวนี้ หน้าจอตรงนี้เนี่ยเก้านิ้วนะ อ่า ขนาดเก้านิ้วเลยนะใหญ่เลยนะ
ใหญ่
มองถนัดตาเลยนะผมตัวนี้ เล่นลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะ น่าอยากได้แบบไหน เข้ามา ระบบ บี เอส เอ็ม ก็ยังคงที่ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีรถมองไม่เห็นรถมุมอับเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนด้านซ้ายขวาของเราเลยนะครับ ว่าสามารถแซงได้หรือยัง หรือยังแซงไม่ได้นะครับผม Cruise Control ที่ขาดไม่ได้ โตโยต้าเขาให้มาเขาไม่เคยขี้เหนียว แถมให้ทุกอย่าง นี่ โอ้เสียงสตาร์ทเครื่องนี่เสียงเงียบมากนะครับ นี่นะ
คันนี้จะพิเศษกว่ามีกล้องให้
ใช่มีกล้องมีกล้องบันทึกหน้าหลังให้เราด้วยนะครับนี่ติดมากับรถใช่ไม่ต้องไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะครับผม
ไม่ต้องไปติดเพิ่ม
แต่ตัวนี้น่าจะยังใส่ memory อ่าใส่ซิมไม่ได้ใส่ซิมไม่ได้นะผมตัวนี้ใส่ได้แต่
ใส่ซิมไม่ได้
memory อย่างเดียวนะครับบันทึกไว้นะครับ แต่ชอบอย่างเดียวของ Corolla Cross คันนี้ก็คือ ด้านบนหลังคาเนี่ยเป็นสีดำ มันจะดูแลรักษาง่ายกว่ารุ่นอื่นๆที่เป็นเป็นสีเบจสีเทานะครับผมตัวนี้เป็นสีดำเลยเนี่ยมันจะมองแล้วมันไม่เปื้อนง่ายนะครับผม นี่ที่สำคัญเลยครับ ขลังของขลังของเรายันยังอยู่
ยังใหม่เลย
ยันยังอยู่ นะครับ เครดิตดี ลูกค้าจัดได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับผมหรือจะใช้โปรโมชั่นของเราก็ได้ออกรถห้าสิบห้าบาทนะครับผมเรื่องการรับประกันก็มีให้เหมือนเดิมครับ ห้าปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรคันนี้ถ้าจำไม่ผิด ประกันศูนย์น่าจะยังเหลืออยู่นะเพราะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ไม่ไม่กิโลพี่
ไม่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
ห้าหมื่น
อ่า
ปีสองพันสิบเก้า
ปีสองปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อสองพันยี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ Corolla Cross คันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
ไม่ยังน้อย
อ่าไม่น้อยนะตัวนี้ ไม่น้อยๆเลยนะ โอ้ยังไม่อยากลงเลยแอร์มันเย็น นี่ครับอันนี้คือการทำงานของเครื่องยนต์แล้วนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยเป็นพลังงานไฮบริดแต่ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะผม อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยไหม มาตรฐานความสะอาดเนี่ยของเราเป็นที่หนึ่งเลยนะ นี่ครับ เป็นไงล่ะ ใหม่ไม่ใหม่นี่หัวน็อตไม่เคยขยับบอกเลยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบนี่ อยู่ครบทุกสิ่งอย่างนะครับตะคงตะเข็บเดิมอ่า ตะคงตะเข็บเดิมๆนะครับผม ไม่ต้องกลัว ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะผมตัวนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่รีบๆกันเข้ามาเลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะผมบอกเลยว่ารถมือสองเนี่ย มีแค่คันเดียวอ่ามีแค่คันเดียวนะครับผมมีแค่คันเดียวในโลก นะต่อให้เอามาจอดคู่กันก็ไม่เหมือนกับคันนี้แน่นอนอ่าบอกเลยว่าต่อให้มาจอดคู่กัน ก็ไม่เหมือนคันนี้แน่นอนเพราะรถมือสองจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมการซื้อรถมือสองดีอย่างหนึ่ง ดีกว่าออกป้ายแดงตรงที่ว่าหนึ่งคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถกู้เกินได้นะครับผมอยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คุยกันมานะครับผมอยากผ่อนค่างวดยาวๆสบายๆเราให้คุณลูกค้าเลือกผ่อนได้เรามีสถาบันการเงินมากกว่าสิบสถาบันการเงินที่รองรับกับคุณลูกค้านะแล้วอย่างหนึ่งของเราเนี่ยออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับผมอ่าออกได้ทุกอาชีพจริงๆไม่ว่าคุณลูกค้าจะ ทำเกษตรกรนะครับผมอ่าทำผู้รับเหมา ค้าขายนะครับผม ออกได้จริงๆนะครับออกได้ไม่ยุ่งยากและถ้าเป็นพนักงานบริษัทนี่บอกเลยว่าออกรถ หนึ่งชั่วโมงคุณลูกค้ารอรับรถได้เลยนะเซ็นเอกสารวันปกตินะครับสามารถโทรตรวจสอบที่ทำงานได้นะครับผมอ่า นั่งรอรับรถได้เลยนะครับออกไม่ยากนะครับกับที่นี่โตต้าชัวร์พาราวินเซอร์สาขาศรีนครินทร์ by คาร์เอ็กซ์ของเรานะครับผมออกรถเพียงแค่ห้าสิบห้าบาทรับประกันห้าปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรยังไม่พอนะครับคุณลูกค้ารถเสียที่เชียงใหม่ โทรเข้าไปที่ call center ของเราได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ติดต่อประสานงานกลับไปลากสไลด์ลงมานะครับผม พอซ่อมรถ วันไม่เสร็จสองวันสามวันไม่เสร็จคุณลูกค้าอยากได้รถใช้ระหว่างซ่อมเราก็มีให้นะครับไม่ยากนะอ่าคุณลูกค้าอยากได้รถใช้ระหว่างซ่อมเราก็มีให้หรือว่าลูกค้าบอกว่า ไม่เป็นไรซ่อมไปก่อนพี่มีรถอีกคันหนึ่งใช้อ่ะไม่เป็นไรครับเราผ่อนค่างวดให้กับคุณลูกค้าอีกอ่าเลือกเอาเลยอย่างใดอย่างหนึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับผม อ่ะหมดหรือยัง ยังไม่หมด
ให้พี่เก่งฝากอันนี้หน่อยเผื่อลูกค้าสนใจเบอร์ติดต่อยังไง
โทรมาได้เลยครับที่นี่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เลยครับมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์อยากได้รถนะผมโทรมาปรึกษาผมได้นะอ่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจหมดหวังติดแล้วอยากได้รถไปปรึกษาที่ไหนบอกว่าออกไม่ได้นู่นนี่นั่นมาโทรมาปรึกษากัน มีทางออกให้เสมอครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับสถาบันการเงินของเรามีมากกว่าสิบสถาบันการเงินแน่นอนครับผมมีทั้งแบบอ่าเป็น leasing ปกติก็มีเราหาทางช่วยเหลือลูกค้าได้แน่นอนนะครับผมถือว่าผมเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับเอาง่ายๆเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาสนใจเรื่องรถเข้ามาคุยกันก่อนครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ้ยไปถามคนนั้นเขาบอกว่า เขาบอกว่าออกไม่ได้เขานี่คือใครเออมาถามผมนี่ เออมาถามผมโดยตรงนี่เดี๋ยวผมบอกให้ว่าออกได้หรือไม่ได้นะครับผม ไม่มันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกนะครับเพราะเราช่วยลูกค้า รถที่นี่เราช่วยทุกคันดันทุกเคสออกรถห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองอ่า ยังไง ฝากสองคันนี้ไว้หน่อยนะครับผมกับตัว Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ อี Hybrid ปี สองพันสิบหก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนยาวๆแปดสิบสี่งวดผ่อนเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ เข็มไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้รับประกันไม่มีชนหนัก Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแปดสิบสี่งวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ผ่อนยาวๆสบายๆเลยนะเข็มไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน อ่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะผมตัวนี้ เข้ามาทดลองขับขี่ดูได้เปิดทุกวันทำการสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งทุกวันเลยนะครับผมยังไงเข้ามาทดลองดูได้นะครับ มาไม่ถูกโทรมาครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวส่ง location ไปให้นะครับ หรือว่าสนใจ รุ่นอื่นๆนะครับผม คุณลูกค้าสามารถดูทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ โตโยต้าชัวร์ พาราวินเซอร์นะครับผม สำหรับวันนี้อยู่คนเดียวไม่มีคนเล่นด้วยนะ
สายเดียว
เออฉายเดียวโกเอกก็ไม่อยู่ ไม่รู้จะแหย่ใครไปอ่างเอาไม่ใช่ ไปไหนมาไหน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ